พูดคุยกับเราได้นะครับ มีดบาดมือเลยไงเออ มีดบาดมือแล้วไงเออ มีทุกอย่างจะเออ
สารกับขายครับ
เชื่อเชื่อเชื่อ มาดูขาขาวสาวลำซิ่ง มาดูขาขาวสาวลำซิ่ง ไม่ให้โหดกันที่นี่อีก อีแบบเป็น เอ็ดอกหัก
งามได้ละไทยคู่กันนะ
มาดูขาขาวสาวลำซิ่ง เดี๋ยวก็อีกถึงผู
โอ้น้ำมันอยู่พวกผมยัง
จะมีคนเบิงเสียวโอ้ยมีระดอกมือเศร้านี่สองพันห้ากับสามพันบิด
อะไร สี่ร้อย
ฉันแต่งตัวเสื้อกล้ามแล้วก็กางเกงขาวแล้วฉันบิน
น้ำนมไหล
เขาแบนอ่ะ เขาแบนสิบนาที คนดูสองพันกับสามพันนะเมื่อเช้าเนี่ย ติด top เลยอ่ะ คือเขาจะแบนฉัน ตอนนี้ถือว่า ไม่นั่นแล้วเนี่ยเพื่อนอ่ะ มีแต่คน ขาวๆหยวกหยวก มีแต่คนขาวๆหยวกหยวกดำอยู่ผู้เดียวนี่แหละดำอยู่ผู้เดียวนี่แหละ สองไอสองตัวเนี่ยขาว โอ้ยรถที่ต่ำหัวสูง
โอ้ยโตเกียวโบด
ไอสองตัวนั้นขาว
ไปไหน
ขาวไหม ขาวยันนิ้วเท้าอ่ะ
นี่อุตส่าห์รถดังไว้แล้วนะ
<laughs> บ่อาย เอาลิปสติกอีดึกสปาร์กเลย อันนี้ฝรั่งดองนะ ไม่ใช่ฝรั่งจริงนะ ฝรั่งดอง
ก็เบื่ออย่างเดียวไปย่อมใดมันเจ็บโลกเดียว
พี อาร์ พี อาร์ พี อาร์ แก้วตาค่ะ ในนามน้องแก้วตาค่ะ อันนั้นน้องแก้วตานะคะ เอ้ขาขาวสาวลำซิ่งนี่น้องลุงค่ะ <laughs> น้องลุงค่ะ น้องลุงค่ะ น้องลุงลัง
น้ำนมไหลค่ะ
ใส่เสื้อในและน้ำนมไหลค่ะ น้องลุงลังค่ะ ขาขาวสาวลำซิ่ง ใครจะมาดูสาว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 ขาวขาวๆมวยๆสวยๆ อันนี้ก็ขาวเนี่ย ดูจากตีน ตีนมันยังขาว ไอ้พวกเนี้ยพวกขาว พวกพ่อแม่เลี้ยงดี คนหนึ่งอยู่นู้นดู มากับเพื่อนๆหลายคนค่ะ ที่ไหนเนาะเขื่อนระบมค่ะ
ถ่ายได้แล้วก็
ถ้าไว้มันไหนร้านเปิดได้ทำงานเดี๋ยวจะไป live แล้วก็จะจะให้ดูสาวๆนะ แต่ถ้าดูเยอะก็ไม่ได้ดิ ถ้าดูเยอะเดี๋ยวเขาก็จะแบนอีก นี่ใครคะ บานหมดอยู่มือ เฮโนวะ
หนู อืม เขาเบิ่งเถอะ
ชอบขาวๆไปทางนู้น ชอบเขียวๆมาทางนี้ เดี๋ยวก็โดนแบนอีก ใส่กางเกงขายาวขนาดนี้โดนแบน
โอ้ เมื่อยละ
ร้อน
ไปไหมไปไหมไปไหม
มี